แบบฝึกหัดที่สอง ข้อหนึ่ง โยงภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผา ภาพใบโบก ภาพพ่อ ภาพไก่ ภาพใบบัว ภาพแม่ ภาพกระต่าย ภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผานะคะ ใบโบกโยงมาเลยนะคะ พ่อนะคะ ไก่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ ใบบัวนะคะ แม่ เกี่ยวข้องนะคะ โยงมาเลยนะคะ กระต่ายไม่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อสอง โยงภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ในวงเล็บ โยงได้มากกว่าหนึ่งเส้นนะคะ ข้อสองนะคะ โยงภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง โยงได้มากกว่าหนึ่งเส้น ข้อหนึ่ง ภูผารักใบโบกใบบัวโยงมาเลยนะคะ ภูผารักพ่อแม่นะคะโยงหาพ่อแม่เลยนะคะ ข้อสอง ภูผาดูแล ใบโบกนะคะ ภูผาดูแลใบบัว นะคะ ข้อสามพ่อแม่รัก ใบโบกนะคะ พ่อแม่รัก ใบบัวนะคะ พ่อแม่รักภูผานะคะ ข้อสี่ใบโบกรักพ่อแม่ ใบโบกรัก ภูผานะคะ ข้อห้า ใบบัวรักพ่อแม่นะคะโยงไปหาพ่อแม่นะคะ ใบบัวรักภูผา ข้อสามอ่านสะกดคำและเขียนคำ พออูภูพออาผาภูผา ภาพภูผานะคะเขียนคำว่าภูผาลงไปค่ะ พออู ภูพออา ผาภูผานะคะ พออพอไม่เอกพ่อนะคะภาพของพ่อนะคะพออพอไม่เอกพ่อนะคะ มอแอแม่ไม่เอกแม่ภาพของแม่นะคะเขียนคำว่าแม่ลงไปนะคะมอแอแม่ไม่เอกแม่นะคะ หออาหานะคะภาพหานะคะหออาหา หอไอไหไม่โทรให้ ภาพให้นะคะหอไอไหไม่โทรให้ดอไอใดไม่โทรได้ภาพได้นะคะดอไอใดไม่โทรได้ ข้อสี่ดูภาพและเขียนคำ ภาพภูผานะคะเขียนคำว่าภูผาลงไปค่ะ ภูผา พออูภูพออาผาภูผา ต่อไปค่ะภาพพ่อเขียนคำว่าพ่อลงไปค่ะพออพอไม่เอกพ่อ ภาพแม่ค่ะมอแอแม่ไม่เอกแม่ ภาพหาค่ะหออาหา ภาพให้ค่ะหอไอไหไม่โทให้ ภาพได้ค่ะดอไอใดไม่โทได้ ข้อห้าเขียนคำตามภาพ ข้อหนึ่งภูผามี พ่อนะคะภาพพ่อเขียนคำว่าพ่อลงไปค่ะพออพอไม่เอกพ่อ ภูผามีพ่อ ข้อสองภูผามีอันนี้ภาพแม่นะคะเขียนคำว่าแม่ลงไปนะคะมอแอแม่ไม่เอกแม่ ภูผามีแม่ ข้อสาม พ่อให้ภูผาดูแล มีภาพใบโบกเขียนคำว่าใบโบกลงไปนะคะ ภาพใบบัวเขียนคำว่าใบบัวลงไปค่ะ ข้อสามพ่อให้ภูผาดูแล ใบโบกใบบัว ข้อสี่ ภูผา ดีใจ ได้ดูแลมีภาพของใบโบกเขียนคำว่าใบโบกลงไปค่ะภาพใบบัวนะคะเขียนคำว่าใบบัวลงไปค่ะ ข้อสี่ภูผาดีใจ ได้ ดูแล ใบโบกใบบัว ข้อห้าค่ะ ภาพพ่อแม่นะคะเขียนคำว่าพ่อแม่ลงไปค่ะ ภาพภูผาเขียนคำว่าภูผาลงไปค่ะ ภาพใบโบกเขียนคำว่าใบโบกลงไปค่ะ ภาพใบบัวเขียนคำว่าใบบัวลงไปค่ะ ข้อห้า พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก ใบบัว ข้อหกเติมสระอู แล้วฝึกอ่านนะคะ เติมสระอูลงไปเลยนะคะสระอู นะคะ แล้วฝึกอ่านนะคะ กออู กู จออู จู ดออู ดู ตออู ตู ปออู ปู พออู ภู ผออาผา ภูผา ปออู ปู นออา นา ปู นา กู จู ดู ตู ปู ภูผา ปูนา เติมสระอูลงไปเลยนะคะ สระอู เสร็จแล้วอ่านนะคะ ตออา ตา ออู อู ตาอู ดออู ดู ลอแอ แล ดูแล ตออู ตู ไม่โทตู้ ยออายา ตู้ยา ตาอู ดูแล ตู้ยา คะ ข้อเจ็ดเลือกคำที่มีสระเหมือนกัน เขียนลงในบ้านแล้วฝึกอ่าน มออีมี ปออูปู สออีสี ดออูดู ดออีดี รออูรู มี ปู สี ดู ดี รู สระอีนะคะ มออีมี เติมลงไปเลยค่ะ สออีสี นะคะสออีสี ดออีดีนะคะ มี สี ดี ต่อไปค่ะ สระอูนะคะ ปออูปู ดออู ดูนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ รออูรู ปู ดู รู ข้อแปดเขียนวงกลม ล้อมคำที่มีสระอีและสี่เหลี่ยมล้อมคำที่มีสระอู ข้อแปดนะคะใหม่นะคะเขียนวงกลมล้อมคำที่มีสระอีนะคะ และสี่เหลี่ยม ล้อมคำที่มีสระอู คำที่มีสระอีก่อนนะคะ อารีวงกลมเลยค่ะ มีวงกลมเลยค่ะ ตีนะคะสระอีนะคะมีสระอีนะคะวงกลมเลยค่ะ ดีใจนะคะวงกลมเลยค่ะ ต่อไปค่ะคำที่มีสระอูนะคะปูนาค่ะสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ปูนา ภูผา สี่เหลี่ยมค่ะ งูสี่เหลี่ยมค่ะ ดูแลสี่เหลี่ยมนะคะ อารีมีปูนา ภูผาไม่ตีงู พ่อแม่ ดีใจ ได้ดูแลตา นะคะทบทวนอีกครั้งนะคะ คำที่มีสระอีวงกลมนะคะอารี มี ตี ดีใจ นะคะ ส่วนคำที่มีสระอูสี่เหลี่ยมนะคะปูนา ภูผา งู ดูแล ข้อเก้าเติมตัวเลขไทยในช่องว่างให้ตรงกับคำ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง เติมเลขหนึ่งไทยเข้าไปค่ะ ในแจกันนะคะเลขหนึ่งไทยลงไปเลยนะคะ ดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ ต่อไปค่ะ สองสองนะคะ จะเติมเลขสองไทยลงไปเลยนะคะ ดอกไม้ก็มีสองดอกนะคะ สออามอสามนะคะเติมเลขสามไทยลงไปเลยค่ะ ดอกไม้ก็มีสามดอกนะคะ ต่อไปค่ะ สออีซีไม่เอกซีนะคะเติมเลขสี่ไทยลงไปเลยค่ะ ดอกไม้ก็มีสี่ดอกนะคะ หออาหารไม่โทห้า เติมเลขห้าไทยลงไปเลยค่ะดอกไม้ก็มีห้าดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ข้อสิบเขียนตัวเลขไทยจากภาพลงในดอกไม้นะคะให้ตรงกับคำ ภาพนี้ดีใจนะคะ ดีใจ ภาพนี้ภูผา พ่อแม่นะคะ ดูแล ปูนะคะ เขียนตัวเลขไทยจากภาพลงในดอกไม้ให้ตรงกับคำนะคะ คำที่ให้มาภูผา พ่อแม่ ปูนาดูแล ดีใจนะคะภูผาเติมเลขสองไทยลงไปเลยนะคะภูผา พ่อแม่ เลขสามไทยค่ะ พ่อแม่ ปูนาเติมเลขห้าไทยลงไปเลยนะคะ ดูแล ค่ะ เลขสี่ไทยค่ะ ดีใจเติมเลข หนึ่งไทยลงไปเลยค่ะ ข้อสิบเอ็ด คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด นะคะ ดู ดี ดี มีปูนาคัดลงไปเลยนะคะ ดู ภูผา มาหาตาคัดลงไปเลยค่ะ ภูผา หาปูนา คัดลงไปเลยนะคะ อารี มาดู ภูผา คัดลงไปเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่สอง ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ